โอ้สวยมาก
ท่าเรือควนตุ้งกู อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะเราจะลงเรือหางยาวที่นี่นะ แล้วก็ไปแวะเกาะมุกต่อด้วยเกาะกระดานที่ที่เราจะพักก็คือเกาะกระดานนะ ก็จะมีเรือมาจอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าเรือหลายลำเลย ตอนนี้เรือเราก็เทียบท่าเรียบร้อยแล้ว รอซื้อข้าวกล่องครับได้ข้าวกล่องแล้วก็จะลงเรือ เริ่มเดินทางทางน้ำกันต่อเลย ไปครับนักท่องเที่ยว
ลำใจ
มาตามมา
ไม่ขึ้นผิดใช่ปะ พ่ออยู่บนเรือตอนนี้ไม่โคลง
พ่อยังไม่ลงเรือเลยมั้งหรือลงแล้วไม่รู้ นี่
สีฟ้าฟ้า
มาแล้วครับพร้อมแล้ว
ครับ
เดินทางเลย
เนี่ย
จ๊ะ
ลำ ไม่ใช่ลำนี้
เมื่อ อันนี้คนเดียวนะนี่ถ้าลำนี้ไปคนเดียวครับ <laughs> เล็กมากเลย
เหมาเหมาลำ
นี่ของเราอยู่นี่ฮะ ลำลำเดี๋ยวพ่อใจเย็นรอเขาแป๊บนึง ให้ ให้แม่ไปก่อนเลยไหม
พ่อต้องลงไปก่อน
พ่อต้องไปก่อนพ่อต้องรับก่อน
อ๋อพ่อลงไปก่อนอ่ะ
พ่อเอาของมาให้เก็บถุง
ไม่เป็นไร
ครับ
ครับโอเคครับได้ครับ
เย้
อ่านี่แหละครับทุกคนอยู่บนเรือเรียบร้อย
ก็ผู้ออกกัน
ขอ <laughs> ใครจะเมาเรือก็มียาแก้เมากินก่อนได้นะครับ
กินกินก่อนกินก่อนเลยดีกว่าครับ
ต้องกินก่อน
กินก่อนเลยครับ
ก่อน
มัน
เล็กกินก่อนดิ
ดีกว่าครับ
มันมันต้องเมาแน่เหรอ
ครับครับผม
มันต้องเมาแน่
กี่กี่กี่ชั่วโมงกันน้อง
กินดีกว่ากินไปเลย
ถ้าให้ดีกินก่อนสิบห้านาทีครับผมขอลงเรือ
นะ
น้องกี่ชั่วโมงกันน้อง
อะไรอ่ะ
น้ำพอแล้ว
ไปถึงกี่ชั่วโมงกันน้อง
พ่อเอาน้ำมากินยัง
ครับประมาณ
นี่ชมบรรยากาศ
รอเล่นน้ำเลยเลยเลยครับประมาณสองสามชั่วโมงเลยครับ
ไม่ไม่ถึงว่าวิ่งเรือไป
อ๋อก็ชั่วโมงว่าว่า ลูกหนึ่งแป๊บเรือที่เราไปเล่นน้ำ
ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางแล้วนะครับพร้อมนะครับผู้โดยสารทุกคน
นั่งบีบนวดไป
สู้สู้
ไม่ใช่
<laughs> สู้ๆ มาขนาดนี้แล้วไม่สู้ได้ยังไงเนาะ นี่ให้ชมบรรยากาศ
ชั่วโมงมั้ยชั่วโมง
นี่ท่าเรือฮะ อันนี้เขาเรียกเรือหางยาว หัวโทง
เนี่ยพ่ออ่าอ่าเนี่ยป่วยแล้ว
นี่เป็นเรือแบบนี้ครับที่เรานั่ง ใช้เวลาเดินทางไปเกาะชั่วโมงกว่าเนาะ แต่ว่าแวะเที่ยวที่เกาะมุกอีกก็ใช้เวลารวมแล้วประมาณ สองสามชั่วโมง เพลินเพลินเพลิน
อ๋อเรือ
เออเออ
เพลิน
อ๋อแล้วแล้วเรือ
ตอนนี้ก็ สิบโมงสิบเอ็ดนาทีฮะ
เขาให้เขาแวะให้เรา
เริ่มการเดินทาง
ที่เกาะมุกก่อนแล้วถึงจะไปต่อ
วันนี้เป็นวันอังคารที่
พักเรือพัก
ยี่ ยี่ป่ะยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีสองศูนย์สองห้านะฮะ
เอาเลยแม่
สวัสดีครับ <laughs> นี่คนขับ อ่า
เขาบอกแล้วใช่ไหมว่าจะไปเกาะมุกก่อน
ใช่ เพราะว่าเกาะมุกมันใกล้สุดไง
เขาเขียนว่าอะไรอะ ดูว่า
เขาเขียนว่าห้ามปีนเกาะเล่น
เออจริง
Do not enter
เขตผิดกฎหมาย
ทำสปาทำสปา
ปลาเป็นลมไปแล้ว
สปา สปาเท้าสปาเท้า
ไปกันก็ครับ
ตอนนี้เป็นเหยื่อหมูลงไปล่อปลาค่ะ ปลาน่าจะอยู่
เอาขนมปังแล้วหยิบหยิบหยิบขนมปังแล้วเอื้อมมือ
เอ๊ะเออ
เออ
มา เออเออเออสวย <laughs> โอ้ยมันยังอยากกินหมูอยู่มันมาตอมขาใหญ่เลย
บาบู
เข้าไปไม่ได้มันตื้น เราต้องว่ายน้ำขึ้นฝั่งว่ะ
ไม่ครับมาพูดให้มัน
อ๋อ
อ๋อ นึกว่าต้องว่ายน้ำ
ใจหายเลยนึกว่าต้องว่ายน้ำ เรือกลับไปฝั่งนู้นด้วยเลยอะ
<laughs>
มาดูปะการัง
อ๋อเวลาที่เขาบอกว่าไปดำน้ำเกาะกระดานคือเขามาดำตรงนี้เหรอคะ
ครับผม แต่ว่าที่หน้าหน้าโรงแรมเขาเขาไม่ให้เรือเข้าแต่ว่า
อ๋อนี่ไง นี่ไงเขา
เข้า
ที่เขาดำน้ำดูกัน ท้องทะเลด้วย เห็นทราย
เห็นข้างล่างเนาะ
เออเห็นข้างล่างด้วยเนี่ย น้ำตื้นน้ำตื้น
นู่นเขาเขานั่นนะเขาดำ ดำน้ำดูปะการัง
ถ่าย
ปลาเล็กๆวิบแวบวิบแวบ
หางนกยูงค่ะ
ไอ้ตรงตรง
เป็นสีเขียวๆอ่ะ
ตรงนี้คืออุทยานใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อ๋อที่ทำการอุทยาน
อ๋อที่เขามากางเต็นท์กันได้ตรงนี้
มีห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยนะอุทยาน
มีครับมี
เกาะกระดาน
อันนั้นคือเรือเม
จังหวัดตรัง อันนี้อยู่ในเขตอำเภอเกาะลิบงอ่ะพี่
ใช่ครับผม หมู่สองครับ
หมู่หมู่สอง
อ๋อเกาะ
หมู่สองของเกาะ
เกาะลิบง
เกาะลิบงนี่เป็นเกาะลิบงนี่เป็นอำเภอเหรอ
ของเกาะมุกครับ เป็นเป็นตำบลครับผม
อ๋อเป็นตำบล
อ๋อตำบลเกาะลิบงอำเภออำเภอกันตังเหรอพี่
ใช่ครับผม
อำเภอกันตัง
อ๋อ
จังหวัดตรังครับ
โอ้นี่ปลาตัวเล็กๆเยอะเลย
ใช่มัน เป็นฝูงเลยนี่
เกดเรียกมันมาให้พ่อดู
โอ้
ปลาเคยเปล่าปลาเคยเปล่า
จะทำอะไรทำกะปิเหรอ
ทำกะปิ <laughs> ไม่รู้จักแล้วว่าไม่รู้จักปลาแต่ปลาเคยมันก็ตัวเล็กๆเนี่ย
อ๋อที่เขาเขียนว่ากะปิเคยแท้
เออ
แต่ตอนนี้พอ
เนี่ยต้นต้นไม้ตายตรงนี้ครับ
ครับ
เอา
อ๋อ
ถ่ายรูปสวยกว่าเพื่อนครับ
อ๋อ
ต้นต้นไม้ตาย
เออกิจเคยเห็นเขาชอบลงอ่ะ
ก็เดินมาตอน ช่วงประมาณห้าโมงหกโมงเย็นอ่ะ
ครับ ต้นไม้ตาย
เกาะกระดานถ่ายจากเรือ ลงไปที่ฝั่ง มาส่งถึงรีสอร์ทเลย
เอออย่างเงี้ยน่าเล่นน้
โอ้นี่เราลงเราลงได้ไม่เปียกเลยเนี่ย นี่ถึงแล้วมา <laughs> โอ้มาเกยมาเกยหาดเลยอ่ะ เกยตื้น เดี๋ยวต้อง ถึงแล้วนะครับนี่ เรือหัวเรือมาเกยชายหาดเลยเราลงได้เลยไม่เปียกด้วย ถอยหลังลงถอยหลังลง
ำหลังลง
อ่าถอยหลังลง
แม่จะลงได้เปล่าเนี่ย
ตอนหนุ่มๆได้มาเที่ยวไหม
ตอนหนุ่มๆไม่ได้มาเที่ยว
เนี่ยพอแก่แล้วมาเที่ยวก็ยากหน่อย
มาพ่อช่วยมา
พี่ขอบคุณมาก
ได้เลยได้เลยครับ
ขอบคุณมากพี่
ครับผมครับ
ก็สิบเอ็ดโมงถ้าเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวผมโทรหานะ
โอเคได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ใจอ่ะ
ขอบคุณครับ เกิดเปลี่ยนใจนอนต่ออีกคืน
ได้แล้วแต่
<laughs> ไม่ต่อแล้ว นี่ โชคอะไรนี่ โชคนิธิดล สวยจัง โอ้ภาพสวย ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวยสวย ไปครับไป มาซาจ อ่ามี welcome drink
เกษราภูนะค่ะ
ครับผม welcome drink ก่อน
ภาพกีฬามันๆวันนี้ ว้ ว รอดูภาพกีฬามันๆ หมูน้อยผู้พิชิตยอดไม้ ว้าว
สวัสดีตอนเช้า ตื่นขึ้นมาดูดวงอาทิตย์ขึ้นกัน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมง เออน่าจะก่อนหกโมงเช้าหน่อย เสียงนกเสียงการ้องดังมาก ตอนนี้น้ำยังไม่ขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูที่ชายหาด ตั้งกล้องชมดวงอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ ลมเย็นดี ลมพัดแรงมากเลย นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าริมหาดนะครับ ที่เกาะกระดาน อำเภอกันตัง อยู่ในตำบลเกาะ ลิบง ทุกคน ใครเห็นบ้าง
ตัวอะไรวะนั่น
แล้วมันตัวอะไรเนี่ย เป็นยาวๆอ่ะสีน้ำตาลอ่ะ
เห็นไหม
นี่ถ้าเอาโทรศัพท์เข้าไปถ่ายใต้น้ำได้ทำแล้ว
มีอ่านว่ามัน
พี่เอื้อยของอ้าย
เจอปูทุกคนเจอปู ปูอะไรปูอะไร นี่อย่าเดินหนีสิ อย่าหนีฉันโอ้มันมุดมุดมุดทรายไปแล้ว เราเจอปิงทะเลครับทุกคน มันยังดิ้นดิ้นอยู่ด้วย ตอนนี้คือน้ำทะเลมันลง เนี่ยน้ำทะเลลง แล้วก็มีตัวดำๆอยู่ที่พื้น โอ้เป็นปิงทะเลเนี่ย นี่ทำอาหารกินได้นะเนี่ย เอ๊อยากหาอะไรจิ้มดูนะ แต่ไม่มีเออนี่นี่นี่ ทุกคนเห็นไหม มันขยับอยู่นะ เนี่ยมันขยับมันขยับ
โชลิงกัง
เชือกขาดแล้วทำไง
กิ่งไม้แม่งแห้งด้วยกิ่งนั้น พอลงมา เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เรือเรามาถึงแล้ว เราจะนั่งเรือกลับ ชายฝั่ง ที่ตรัง โชคนิธิดล สวัสดีครับ <laughs> พ่อ อ่ะเดี๋ยวให้เขาพาดบันไดก่อนให้แม่ขึ้น อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่เขารับ อ่ารับป้าหน่อยครับ อ่า ใจเย็นๆใจเย็นอ่าปล่อยแรงไปที่น้องเขาเลย โอเคขอบคุณครับ ขึ้นขึ้นขึ้นเรือขึ้นเรือ เดี๋ยวล้างก่อนจะได้ไม่เลอะทราย
นี่เออลืม
ครับ ครับขอบคุณครับ ออกจากเกาะเราจะไปสู่แผ่นดินใหญ่
ด้วยเสื่อผืนหมอนใบ
<laughs>
ไปถึงเซี่ยงไฮ้พอดี
ระหว่างก่อนจะถึงเซี่ยงไฮ้เราก็ต้องกินปักกิ่งก่อน <laughs> สนุกไหมครับ ใส่เสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัย ครับเพื่อนผู้โดยสารทุกท่าน
ขามาลืมเหรอ
ขามาลืม
อันนี้คือการนั่งเรือขากลับนะคะ
อันนี้สมบัติเราจะไม่ให้ไปไหน ทีนี้จะมีวิธีการลงแบบไหนเดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อ
ด้วยนะพ่อ
ของคุณเออ เดี๋ยวกันนะ อ่าลง ลงเรือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเอารถก่อน